วันนี้หยงจะพามาแปลงร่างเมนูที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้แซลมอนที่เขาฮิตฮิตกันถ้าจะกินแบบคนอื่นก็จะเอาไปนี้เลยจะพามาทำเมนูง่ายๆ
สลัด วัน
อย่างแรปสลัดแซลมอนเลยค่ะว่าเมนูนี้ทำให้กินผักได้เยอะมาก
บอก
ที่สำคัญทำง่ายไปกินที่ไหนก็ได้อร่อยไม่เลอะมือค่ะวัตถุดิบหลักๆของสลัดแซลมอนนะคะ
พก ค่ะ
ก็จะมีแซลมอน ไข่หวานแตงกวาแล้วก็ไข่กุ้งค่ะ แล้ววัตถุดิบที่เป็นหัวใจหลักของเมนูนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ขาดไม่ได้คู่นี้เลยค่ะมายองเนสศรีราชาตราคิวพีก็วาซาบิมายองเนสตราคิวพีเมนูนี้นะคะทำง่ายมากๆ
ได้ แล้ว เม
ไม่ต้องปรุงอะไรมากมายเลยคลุกส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจากนั้นก็บีบมายองเนสลงไปคลุกเป็นอันเสร็จค่ะสลัดแซลมอนนี้หยงจะแบ่งทำเป็น
แค่ จาก วัน
สอง รสชาตินะคะรสชาติแรกนะคะจะใส่มายองเนสศรีราชาตราคิวพีส่วนรสชาติที่สองค่ะจะใส่เป็นวาซาบิมายองเนสตราคิวพีทั้งสองรสชาตินะคะจะมีความแตกต่างกันรสชาติแรกนะคะจะมีความเผ็ดจากซอสศรีราชาสไตล์ไทยๆอีกรสชาติหนึ่งนะคะจะมีความเผ็ดวาซาบิหน่อยๆสไตล์ญี่ปุ่นทั้งสองรสชาตินี้นะคะเป็นรสชาติที่อร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะทำสลัดแซลมอนเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ อี อี รน ส่วน ทั้ง ค่ะ
ก็นำมาห่อเป็นแรปต่อได้เลยค่ะใส่ผักตามใจชอบลงไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ห่อให้สวยงามทำเองกินเองนะคะ
ทำ
มันก็ต้องห่ออ้วนๆแบบนี้เลยเต็มปากเต็มคำทุกชิ้นทุกคำแน่นอนค่ะเสร็จแล้วค่ะเมนูแรปที่นำสลัดแซลมอนมาทำเป็นเวอร์ชันง่ายๆสะดวกรวดเร็วจะทำเป็นมื้อเช้าก็ดีงาม
กัด ค่ะ ง่าย
จะพกไปกินบนรถหรือที่ทำงานก็สะดวกมากๆแค่มีมายองเนสคิวพีทั้งสองรสชาติติดบ้านไว้ทำเมนูไหนก็สะดวกอร่อยแน่นอนค่ะและขั้นตอนที่รอคอยที่สุดคือขั้นตอนการชิมไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าแรปฝีมือเรามันจะอร่อยขนาดนี้ง่ายสะดวกเมนูนี้ใครทำก็อร่อย
จำ แค่ จะไว้ ค่ะ อืม ทำ
มายองเนสศรีราชาตราคิวพีวาซาบิมายองเนสตราคิวพีซื้อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ Enjoy นะคะทุกคน
ใน แล้ว หา เอ็น